เนี่ยครับที่เชื่อมระหว่างโรงรถกับด้านข้างบ้าน ตรงนี้เขาเรียกว่ามุมสันตะเข้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหลังคารอบบ้านกันเลยนะครับ หลังคาหลังนี้นะหน้าบ้านเนี่ยเป็นโครงเหล็กสามชั้นนะครับ ก็จะมีกล่องสามตามมาด้วยกล่องหกคูณสองแล้วด้านล่างก็เป็นกล่องสี่คูณสองนะครับ ด้านบนแผ่นหลังคาเนี่ยเรามุงแผ่นไว้ด้วยแผ่นไวนิลนะครับ รุ่น Snow Roof นะครับ หนาหกมิล กันเสียงกันความร้อนได้ดีนะครับ ในส่วนของฝ้าระแนงเนี่ยเราเป็นฝ้าไม้เชอร่านะครับ ตีอยู่ใต้ท้องแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทาเป็นสีโอ๊กหรือสีน้ำตาลโกเมนเนาะเป็นสี ที โอ เอ รหัส อาร์ หกเก้าศูนย์ ก็จะให้ความรู้สึก สวยงามอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้ม แล้วไฟเนี่ยเราใช้เป็นไฟกระบอกนะครับ ไม่ได้เป็นไฟฝังฝ้าเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นไฟกระบอกข้อดีก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนหลอดไฟได้ง่ายกว่านะครับ ก็คือแค่เพียงเราหมุนหลอดเนี่ย ออกปุ๊บแล้วก็ใส่หลอดใหม่เปลี่ยนได้เลยสำหรับในเรื่องของโครงสร้างฐานรากนะครับ เราลงเข็มเป็นเข็มไมโครพายเอาไว้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับสองหลุมนะ ด้านหน้าเราลงเข็มไว้สองหลุม แล้วเสาเนี่ยเป็นเสาระแนงรัดเสานะครับ ก็จะมีสี่คูณสองอยู่ด้านนอก ด้านในเป็นนิ้วคูณนิ้ว แล้วก็จะมีตัวแถบรัดเสาอยู่อีกสองเส้น ซึ่งแถบรัดเสาเนี่ยเราก็ใช้เป็นเหล็กสองคูณหนึ่งหรือที่เขาเรียกว่ากล่องไม้ขีดกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราตีเป็นสันตะเข้นะ มุมตรงเนี่ยครับที่เชื่อมระหว่างโรงรถกับด้านข้างบ้าน ตรงนี้เขาเรียกว่ามุมสันตะเข้เป็นมุมเฉียงแบบนี้นะครับ มีไว้เพื่อเชื่อมโครงหน้าบ้านกับโครงข้างบ้านให้ต่อเนื่องกัน แล้วเราก็ตีฝ้าไปเรื่อยๆเลยครับ ทีนี้พอด้านข้างเนี่ย ลูกค้าก็อยากจะได้แสงเนาะเพราะว่าถ้าตีฝ้าทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะดูทึบหรือมืดเกินไป ข้างบ้านเนี่ยทำเป็นแผ่นใสแล้วก็ เป็นโครงเท้าแขนนะครับ ก็จะมีเท้าแขนซึ่งเป็นเท้าแขนระแนงแบบเนี้ย อีกสองชุดด้านข้างนะครับ ตีอ้อมไปทางด้านหลังเลย เป็นหลังคาไวนิลทองเรียบนะครับ ซึ่งมีระแนงบังตาแบบนี้เนาะเป็น partition เอาไว้บังระหว่างบ้านลูกค้ากับบ้านด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นเสาระแนงตกแต่ง สวยงามด้านหลังแบบนี้เลย ยาวต่อไปนะครับ ด้านข้างนะครับ อยากให้มีแสง ก็เลยติดเป็นแผ่นโปร่งแสง อันนี้เป็นแผ่น ดีไลท์ลอนเรียบนะครับ หรือบางคนก็เรียกดีกลาสนะครับ เป็นสีใหม่เนาะ ก็คือเป็นสีขาวไอซ์นะครับ อันนี้เป็นสีขาวไอซ์แล้วก็เป็นโครงเท้าแขนแบบนี้เลย ก็ตรงเนี้ย แสงสว่างที่ส่องผ่านมาจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าตรงนี้แสงส่องผ่านได้เยอะทีเดียวเลยอ่านี่นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้เป็นระแนงบังตาแบบนี้ เป็นการตีระแนงบังตาแบบแนวตั้งนะครับ จากบนลงมาข้างล่าง ก็จะเป็น partition แบบนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับผลงานสวยๆของช่างปอง Papa Roof นะครับ ก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ กับหลังคาไวนิลตีฝ้าระแนงนะครับ แล้วก็มีแผ่นโปร่งแสงด้านหลังก็ใช้งานกันได้เต็มที่เลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ช่างปองนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สอง สี่ สอง สี่ หรือแอดไปที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ที ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า นะครับ ช่างปองยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ